งานแรกก็ถูกแย่งหลังมีการเปลี่ยนตัวจากที่วางเอาไว้เป็นเปียวกับพิธา เปลี่ยนมาเป็นแพนต้ากับพิธาแทน คนหน้าตาดีๆมักจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาเสมอ ครั้งนี้เป็นการอารักขา ลูกสาวรัฐมนตรีไปงานแฟชั่นวีค จึงระบุรูปร่างหน้าตาว่าต้องดี เปียวชินแล้วกับการไม่ถูกเลือก เขามักจะเป็นคนท้ายๆเสมอ ในทุกๆเรื่อง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าเสียใจ เปียวแสดงความยินดีกับเพื่อน ในขณะที่แพนต้าดีใจจนออกนอกหน้าจนไม่ได้สนใจความรู้สึกของเพียว แต่คนที่หงุดหงิดมากก็คือบี เหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถึงจะระบุหน้าตา แต่ในเมื่อไปดูแลความปลอดภัย ไม่ได้ไปเป็นนายแบบ ไม่เห็นจำเป็นต้องเลือกหน้าตา เปียว ไม่ต้องเสียใจไปนะ ผมไม่ได้เสียใจครับผมโอเค ป่าเทพทำถูกแล้วล่ะครับ เลือกคนให้เหมาะกับงานผมไม่เหมาะกับงานนี้ ป่าเทพก็ใช้ไม่ได้วางตัวไว้แล้วแท้ๆ เป็นผู้ใหญ่สเปล่า เบาๆหน่อยเจบี มาป่างรีบห้ามเพราะกลัวว่าเทพจะมาได้ยิน ก็ฉันพูดจริงนี่ เมื่อก่อนไม่เคยเห็นมีแบบนี้ แต่พอเด็กเส้นเข้ามา อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป เด็กเส้นเหรอครับ เปียวคงยังไม่รู้สินะ ว่าแพนต้ากับแพมน่ะ เป็นเด็กของคุณไตที่มาฝากกับบอส เป็นไปไม่ได้หรอกครับแพนต้ากับแพม ก็มีฝีมือดีพอๆกับผม แต่มันเป็นไปแล้วล่ะเปียว ฉันได้ยินมากับหูเห็นมากับตา ว่าคุณไตเอาสองคนนั่นมาฝาก กับบอส พูดถึงบอสผมก็ยังไม่ได้เจอบอสเลยนะครับ ไม่ต้องไปจงไปเจอแล้วล่ะอีกหน่อยก็เจอเอง เฮ้ย ลำเอียงจนเห็นได้ชัด อาจมีบีคนเดียวที่กล้าวิจารณ์บอสตรงๆทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่หลังจากชุดแรกออกไปทำงาน งานก็เข้ามารัวๆทุกคนได้รับมอบหมายงาน ไปอารักขาบุคคลสำคัญ ยกเว้นเปียว แต่เปียวก็ยังยิ้มได้ และเดินไปส่งรุ่นพี่ทีมสองที่รถ เปียว ไหวนะ ไม่น้อยใจนะ ครับ ขอพี่ๆโชคดีนะครับระวังตัวกันด้วย ขอบใจนะเปียว บี้ขอบใจเปียวแทนทุกคน เมื่อทุกคนไปกันหมด เปียวก็กลับมาที่ห้องยิม แต่อยู่ๆป่าเทพก็มามอบหมายภารกิจแรกให้กับเปียว เปียวดีใจมากแทบจะกอดเทพ เทพเอง ก็งงๆภารกิจลับ ไม่ระบุผู้ว่าจ้างแต่จะมีรถตู้มารับหน้าตึก หลังจากแจกแจงรายละเอียดให้กับเปียวแล้วก็ให้เปียวไปยืนรอที่หน้าบริษัท หลังจากขึ้นรถตู้คิดไม่ถึงเลยว่าคนที่เขาต้องดูแลคือพีระดล คุณ ทำไมถึงเป็นคุณได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือผม ต้องไปทำงานแทนบอส ไปเป็นตัวแทนของบอสก็ต้องมีการ์ดที่บริษัท ไปด้วยถูกไหมครับ เออมันก็จริงแต่ทำไม ป๋าถึงไม่บอกผมแบบนี้ อาจจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันนะครับ คุณพร้อมหรือเปล่าครับคุณเปียว พร้อมครับ แล้วคุณล่ะครับ ผมพีระดลเรียกผมพีก็ได้ครับ ครับคุณพี เปียวไม่ได้แปลกใจที่พีระดลรู้จักชื่อเขา ผิดกับเขาซะอีก ที่รู้สึกอายๆที่ต้องถามชื่อเขา หลังจากขับรถมาไม่นานก็มาถึงโรงแรมหรู เปียวเดินตามหลังพีระดล พร้อมกับ ลูกน้องอีกหนึ่งคน เข้าไปในโรงแรม แล้วตรงไปที่ห้องอาหารสุดหรู เพื่อพบกับนักธุรกิจหลายคน พีระดลให้เพียวนั่งข้างเขา ส่วนวิโรจน์ ยืนคุมเชิงอยู่ข้างหลัง เขาคุยเรื่องธุรกิจ ราวกับเป็นเจ้าของบริษัทซะเองซึ่งไม่เกี่ยวกับ บริษัท บอดี้การ์ด เพียวนั่งเก่ง ทำอะไรไม่ถูกได้แต่ นั่งนิ่งๆทำให้พีระดล ยกมือสั่งน้ำส้ม ให้กับเพียว พร้อมกับ ตักของว่างให้กับเพียวเช่นกัน ส่วนคนอื่นที่คุยเรื่องธุรกิจ จิบไวน์รวมถึงพีระดล ทุกคนดูไม่ได้สนใจเขานัก เพียวจึงทานอาหารที่พีระดลตักให้ ซึ่งมันอร่อยมาก อร่อยแบบที่เพียวไม่เคยกินมาก่อน จริงๆแล้วอาหารพวกนี้ เพียวก็ไม่เคยกิน หลังจากคุยเรื่องธุรกิจเสร็จ พีระดลพูดอะไรบางอย่างเป็นภาษาอังกฤษจนทำให้นักธุรกิจทั้งหมดหันมามองเพียว เพียวก็ยิ่งเก่งเพราะไม่รู้ว่าพีระดลพูดอะไรกับคนพวกนั้น หลังจากเดินออกมาจากห้องอาหาร เพียว ก็รู้สึกว่างานนี้มันง่าย แถมไม่มีอะไรเสี่ยง ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องมีบอดี้การ์ดซะด้วยซ้ำ คุณพี มีอะไรหรือว่าหิว ผมไม่หิวหรอกครับแต่คุณยังไม่ได้ทานอะไรเลย คุณต่างหากที่ควรหิวไม่ใช่ผม ผมไม่หิว เราต้องไปที่ที่หนึ่งกันต่อ ครับ งั้นเชิญเลยครับ เพียวตามพีระดลมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง มันยังสร้างไม่เสร็จดี เป็นรีสอร์ทที่ พีระดลพูดกับนักธุรกิจพวกนั้น ที่นี่นี่เอง ทำไมล่ะครับ ก็ที่คุณพูดกับนักธุรกิจพวกนั้นไงครับ ผมขอโทษนะครับ พอดีผม จำได้บ้างนิดหน่อย ครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเล็กๆ แบบนี้เรียกเล็กๆเหรอครับ ผมว่าไม่เล็กนะครับ เดินมาก็นานแล้วเชิญทางนี้ดีกว่าจะได้นั่งพักบ้าง เดี๋ยวจะเมื่อยแย่ ผมไม่เมื่อยหรอกครับ ผมเป็นบอดี้การ์ดคุณนะครับ เป็นบอดี้การ์ดก็เมื่อยได้นี่ครับ เชิญครับ พีระดลผายมือให้ร่างเล็กเดินไปก่อน ในขณะที่เขาหันมาสั่งวิโรจน์ว่าไม่ต้องตามให้ไปเตรียมความเรียบร้อย เมื่อเปียว มาถึงห้องพัก ก็แปลกใจมาก พอที่นี่ มันจัดทุกอย่างไว้แล้ว เหมือนพร้อมที่จะรับลูกค้า ที่นี่สวยไหมครับ สวยมากครับ เพียงแต่ว่า คุณจะเปิด ให้บริการเมื่อไหร่ครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่ ผมรับรองเลยว่า ลูกค้าต้องแน่นรีสอร์ทแน่ๆเลยครับ จริงเหรอครับ ครับ แต่คุณเป็นคนแรกนะครับ ที่ได้สิทธิ์มาที่นี่ เป็นเพราะผมตามคุณมาต่างหาก เปียวไม่รู้ว่าพีระดลตั้งใจจะพาเปียวมาที่นี่ แต่เปียวก็ชอบมาก เหมือนมาเที่ยวมากกว่ามาทำงาน หลังจากอยู่ที่รีสอร์ทสองชั่วโมง พวกเขาก็เดินทางกลับ เมื่อกลับมาถึงบริษัท ก็ได้ข่าวว่าเพนต้าถูกทำร้าย เพราะไม่ใช่อารักขาลูกสาวรัฐมนตรี แต่ถูกลูกสาวรัฐมนตรีทำร้าย ด้วยการปาขวดน้ำหอม ที่หางคิ้วพอดี แตก จนต้องเย็บ ภารกิจนี้ถือว่า ไม่เป็นที่พอใจของลูกสาวรัฐมนตรี แต่พี่ต้ากับพี่ทาก็ไม่ได้ถูกตำหนิ จากรัฐมนตรีคนเป็นพ่อแต่อย่างใด เพราะใครๆก็รู้นิสัยของเธอ ว่าเป็นคนร้ายขนาดไหน บอดี้การ์ดหลายคนก็ถูกทำร้ายมาแล้ว ครั้งนี้ ก็แพนต้า แพมแพนต้าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้โอเคแล้ว บอสใจดีมากให้แพนต้าอยู่ห้องพิเศษ คืนตั้งหลายหมื่น โชคดีแล้วที่ไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็เจ็บเอาการ แพมขอร้องเพียวว่าครั้งต่อไปหากมีงานแบบนี้อีก ให้เพียวรับไว้ ห้ามปฏิเสธเด็ดขาดมีแต่เพียวเท่านั้น ที่ทำงานนี้ได้ เพียวพยักหน้ารับปากถึงจะไม่มั่นใจ จากนั้นแพมก็กวาดกุญแจห้องของเขาและแพนต้า ให้เพียวช่วยฝากแม่บ้านทำความสะอาดให้ที เพราะอีกสองสามวันเขาก็จะย้ายเข้ามา เพียวรับกุญแจอย่างงงๆแล้วเอากุญแจนั้นไปให้กับแม่บ้านจนได้รู้ว่า ห้องดีๆก็ถูกเลือกไปหมดแล้ว ตอนนี้ เหลือเพียงอยู่ห้องเดียว ซึ่งตอนนี้กลายเป็นห้องเก็บของของป่าเทพไปแล้ว โอ้ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย ป่าลืมไปเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีห้องว่างอีกห้องนึง ห้องไหน ห้องนั้นไง เป็นห้องของบอส เมื่อก่อนมีน้องชายของบอสเข้ามาพัก ตอนที่ยังสร้างโรงยิมใหม่ๆ ซึ่งตอนนั้นบรรดากาศยังใช้โรงยิมที่อื่นในการฝึกอยู่ ขอบคุณนะครับป๋า ไม่เป็นไร นี่กุญแจห้อง ครับป๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะย้ายเข้ามาอยู่เลย ก็ดี จะได้ไม่ต้องเดินทางไกล ป๋า แล้วมีใครนอนพักที่นี่ไหม ก็เกือบจะทุกคนนั่นแหละ มีป๋าคนเดียวที่กลับบ้าน ไม่กลับไม่ได้ อีแก่ที่บ้านเอาตาย ครับ แต่ว่าเราเถอะ เป็นยังไงบ้าง กับภารกิจวันแรก ก็ดีครับ คุณพีระดล ก็ดีครับ พีระดล มีอะไรเหรอป๋า อ๋อ ไม่มีอะไร มันคงเป็นความบังเอิญที่เป็นชื่อเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ ที่จะเป็นพีระดลคนเดียวกับบอสของเขา เพียวอยู่ต่อและให้ป่าเทพกลับไปก่อน เพราะยังไงวันนี้เขาก็ขอฟิตร่างกายซะหน่อย จากที่ไม่ได้ฟิตมานาน โชคดีที่เขายังมีพิธาเป็นเพื่อน เพราะคนอื่น ยังอยู่ในระหว่างปฏิบัติภารกิจ แต่พิธากลับชวนเขาดื่ม เพียวก็ไม่ขัด อย่าเมานะ ผมไม่เมาแล้วครับ แต่พี่ต่างหาก จะเมาซะก่อน คนหล่ออย่างพี่ไม่เมาง่ายๆหรอก หลังจากดื่มไปสองสามแก้ว พอกึมๆ ก็พูดถึงแพนต้า ที่อวดรู้จนลูกสาวรัฐมนตรีหมั่นไส้และถูกทำร้าย จำไว้นะเพียว เรื่องบางเรื่องถึงเรารู้ ก็ควรจะเงียบเอาไว้ ไม่อย่างนั้นจะเจ็บตัวเหมือนแพนต้า แต่แพนต้าก็ไม่ผิดนี่ครับ ถึงไม่ผิด แต่งานเนี้ยถือว่าทำหน้าที่บกพร่องมาก พี่ก็เกือบจะโดนไปด้วย จำไว้นะเพียว ทำอะไร เราต้องคิดให้มาก ครับพี่ คืนนั้นเพียวไม่ได้กลับ เพราะพิธาเมามาก ไม่อยากปล่อยพิธา นอนอยู่ในห้องคนเดียว จึงนอนค้างที่ห้องพิธา นอกจากเปียวและพิธาที่อยู่ที่บริษัทแล้ว ถ้าไม่นับยาม ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ มองกล้องวงจรปิดจากในห้องทำงานในทุกๆจุดของบริษัท แต่หน้าจอตอนนี้ เป็นภาพในห้องยิม ที่ด้านบนเป็นห้องพักของบรรดากาศ